สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านกลับมาพบกับ CF Podcast โดยบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน Classic Ausiris จำกัด อยู่กับผมณัฐวศินนะครับเป็นผู้ช่วยนักวิเคราะห์จาก CF นั่นเองโอ้โหผมก็ห่างหายจากการทำ podcast ไปนานมากนะครับผมก็เรื่องของเรื่องเลยคือหยุดยาวนะฮะสัปดาห์ที่แล้วก็สงกรานต์เนาะหลายท่านน่าจะได้กลับบ้านกลับช่องกันแล้วก็ระวังเรื่องโควิดด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพทุกท่าน นะครับผมก็กลับมาอยู่ในบรรยากาศ work from home อีกครั้งนะครับอาจจะมีเสียงนกเสียงกาเสียงการทำอาหารหรือเสียงฝนตกนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มให้แน่นอนนะครับเมื่อกี้ไก่ขันแล้วนะฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งหมาเห่านะฮะไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเคอ่ะเริ่มกันด้วยเรื่องของโหสัปดาห์นี้ต้องบอกว่า Talk of the Town เลยนะก็คือตัวของ GULF นะครับผมที่มีการเข้าไปทำ Tender ซื้อหุ้น INTUCH นะครับผมในส่วนนี้เนี่ยพวกเรา CF มองยังไงแล้วก็จะไปต่อในฝั่งรองเนี่ยทำได้ไหม นะครับผมก็ประเด็นที่โอ้โหกลับมาจากหยุดยาวนะครับตื่นเช้ามา 9 โมงปุ๊บเห็นข่าวเลยว่า GULF เนี่ยลงนะในเว็บของตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าเขาเนี่ยได้มีความสนใจนะครับคือบอร์ดเนี่ยมีการอนุมัตินะครับว่าจะเข้าไปซื้อหุ้น INTUCH นะครับโดยคาดว่าจะใช้เงินลงทุนเนี่ยราวๆ 1.69 แสนล้านบาท 169,000 ล้านบาทอ่ะพูดง่ายๆแล้วกันในการทำคำเสนอซื้อหรือว่า Tender Offer ครั้งนี้ประเด็นแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือในปัจจุบันเนี่ย GULF มีการลงทุนในหุ้น INTUCH อยู่แล้วเนี่ยราวๆ 18.93% ของจำนวนหุ้นทั้งหมด แล้วก็ในการทำ Tender ครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้ GULF เนี่ยได้มาซึ่งหุ้น INTUCH เนี่ยราวๆนะครับรอบนี้นะ Tender รอบนี้คาดว่าจะทำเนี่ย 2,599 ล้านหุ้นคือตอนนี้เรื่องวิธีการค้นหาราคาเนี่ยยังไม่นิ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเขาให้ reference ไว้ที่65 บาท นะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้ GULF เนี่ยได้หุ้น INTUCH เนี่ยเพิ่มจาก 18.93 เมื่อกี้เป็น 81% นะครับของจำนวนหุ้นทั้งหมดอย่างไรก็ตามเนี่ยครับทาง Singtel Global Investment นะครับของทางสิงคโปร์เนี่ยซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ INTUCH เนี่ยเขาก็ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าจะไม่มีการขยับสัดส่วนการถือหุ้น INTUCH 21% ออกเนื่องจากว่าเป็นการลงทุนระยะยาวซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอา 21% ไปลบกับ 100% ความเป็นไปได้ที่ GULF เนี่ยจะเข้าไปถือหุ้นของ INTUCH เนี่ยอาจจะอยู่ที่ราวๆคือไม่ได้ถึง 81% นะครับอาจจะอยู่เต็มที่ก็คืออาจจะ 79 หรือว่าอาจจะราวๆแบบ 75-79 ประมาณนี้ครับเพราะว่าทาง Singtel เนี่ยเขาก็ครอบครองไว้แล้วที่ 21% เนาะแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ย 79% 80% เนี่ยคือมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะกับ 81% แต่ว่าที่เขารายงานไว้เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะไม่เกิน 81% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดประเด็นถัดไปมันมีความล้ำลึกกว่านั้นครับก็คือว่า GULF เนี่ยจะถือหุ้นโทษครับตอนนี้ถือหุ้น 19% เนาะแล้วก็จะเข้าไปถือเพิ่มเป็น 81% การที่ GULF ถือหุ้นเกินกว่า 50% จะทำให้ GULF เนี่ยมีอำนาจในการควบคุมการบริหารเรียกว่าแทบจะทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็เรียกว่าแทบจะเรียกว่าปฏิวัติเลยก็ได้นะครับผมในส่วนนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า InTouch เนี่ยมีการถือหุ้น Advance นะครับในสัดส่วน 40.45% อยู่ แล้วก็ถือหุ้นไทยคมในสัดส่วนของ 41.13% อยู่ ทีนี้ถ้าเกิดว่า GULF นะครับได้เข้าไปถือหุ้น InTouch เกินกว่า 50% ก็จะทำให้ GULF เนี่ยมีสิทธิ์ในการทำคำเสนอซื้อหุ้น Advance กับไทยคมตามหลักของ Chain Principle นะครับผม Chain Principle ก็เป็นหลักของการที่ พอครอบงำกิจการหนึ่งเนี่ยเกินกว่า 50% ก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะควบคุมบริหารหรือว่ามีสิทธิ์ในการเลือกซื้อหุ้นที่ InTouch ถืออยู่แล้วเนี่ยเข้ามาในพอร์ตของตัวเองได้นะครับผม ทีเนี้ย เบื้องต้นต้องบอกก่อนว่า GULF เนี่ยไม่มีความต้องการที่จะทำคำเสนอซื้อหุ้นไทยคมนะครับแต่ว่าในส่วนของ Advance GULF บอกแล้วว่าจะทำคำเสนอซื้อหลังจากที่ได้มาซึ่งหุ้น InTouch เกินกว่า 50% เรียบร้อยก็คือต้องทำตาม process นะ process แรกก็คือว่าตอนนี้บอร์ดอนุมัติแล้ว process ต่อไปก็คือว่า ผู้ถือหุ้นจะอนุมัติหรือเปล่าแต่โดยปกติเรื่องประมาณนี้ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่เขาก็น่าจะ say yes อยู่แล้วครับเพราะว่าในระยะยาวแน่นอนว่าเขาต้องมองว่า GULF น่าจะเห็นอะไรบางอย่างเนาะถึงเข้าทำ tender ที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วใช้เงินลงทุนที่มากขนาดนี้ นะครับผมซึ่งตรงนี้เองนะครับถ้าเกิดว่า ทำตาม process ทั้งหมดทั้งมวลเรียบร้อยทั้งในส่วนของการซื้อหุ้น InTouch เกินกว่า 50% แล้วจะมาทำคำเสนอซื้อ Advance เนี่ยคาดว่าราคาหุ้นจะอยู่ที่ 122.86 บาทนะครับผมหรือ122บาท86สตางค์อ่ะไปพูดง่ายๆนะครับผมอันนี้คือคำนวณตามวิธีต้นทุนการได้มาซึ่งการครอบงำกิจการผ่านนิติบุคคลอื่นซึ่งตรงนี้เขาก็ระบุอยู่แล้วในรายงานที่ส่งต่อตลาดนะก็สามารถไปอ่านในเว็บไซต์ของ set.or.th ได้นะครับ search หุ้น GULF ได้เลยข่าวยังอยู่ข่าว2อันแรกอยู่เลยครับเพราะว่าตอนนี้งบยังไม่ออกเนาะถ้างบออกก็อาจจะเลื่อนลงไป นะครับทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าซื้อ Advance ตรงนี้เนี่ยเขาคาดว่าจะซื้อทั้งหมดนะจำนวนไม่เกิน 2,973 ล้านหุ้นมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 3.65 แสนล้านบาทหรือว่า 365,000 บาทสรุปรวมมูลค่าเงินลงทุนทั้งหมดที่ GULF จะต้องใช้กับการ tender ครั้งนี้คาดว่าจะอยู่ที่เมื่อกี้ เอาอันแรกก่อน InTouch 169,000 ล้านเนาะ 169,000 ล้านนะครับบวกกับถ้าผ่านทุกอย่างตาม process หมดแล้วจะมาเข้าตัวของ Advance ด้วยเนี่ย 365,000 ล้านบาทนะครับมูลค่ารวมทั้งหมดก็อยู่ที่ 500,000 กับอีก 34,000 ล้านบาทนั่นเองถือว่าเป็นมูลค่าที่เยอะมากแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะ ซึ่งตรงนี้เองอะครับถ้าเกิดว่า อย่างไรก็ตามก็ต้องผ่านขั้นตอนของการขออนุมัติผ่านผู้ถือหุ้นแล้วก็ขั้นตอนยื่นหนังสือต่อตลาดหลักทรัพย์นะถ้าเกิดว่าจะเอาทุก process ให้จบนะครับ แล้วก็ทางนี้เนี่ยด้วยความที่ดีลเนี่ยเป็นดีลที่ใหญ่มากเนาะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลครับว่าเฮ้ยโอ้โห GULF เขาจะหาเงินลงทุนจากตรงไหนต้องไปกู้เพิ่มไหมหรือว่าต้องเพิ่มทุน นะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนะในวันจันทร์ที่เปิดตลาดมาก็ลงมาเลยครับจาก32ลงไปโทษครับจากโซนแบบ 33 บาทลงไปหา 31 บาท แล้วก็กลับขึ้นมาสาเหตุของการกลับขึ้นมาคืออะไรนะครับผมอันแรกเลยก็คือว่าผู้บริหารเนี่ยได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่มีการเพิ่มทุนแต่อย่างใดแล้วก็จะใช้เงินทุนจากการกู้ยืมผ่านสถาบันการเงินและจากเงินทุนหมุนเวียนที่อยู่ในบริษัทนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็ให้ความ confirm อะไรบางอย่างแล้วว่าเขาไม่เพิ่มทุนแน่นอนทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในระดับที่1อันที่2ก็คือว่าอันนี้เราลองไปเช็คในสถานภาพของการเงินของGULFณสิ้นปี63ว่าเป็นยังไงก็พบว่าบริษัทเนี่ยมีเงินสดซึ่งเป็นสภาพคล่องเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคือเงินสดตอนนี้ของGULFเนี่ยถือว่าสูงมากเลยนะครับอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงสินทรัพย์เยอะนะครับแล้วก็พอดูในส่วนของโครงสร้างต้นทุนนะครับGULFเนี่ยมีอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของเจ้าของนะสิ้นปี63อยู่ที่ 2.41 เท่านะครับไอ้ 2.41 เท่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคิดกลับแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ 1.41 ถึง 1.47 เท่านะครับ ถามว่ามันขึ้นมาจากอะไรก็เบื้องต้นเป็นเรื่องของผลกระทบจากการบันทึกบัญชีด้วยมาตรฐานบัญชีใหม่นะครับที่ออกมาในปีที่แล้วนะครับทำให้มูลค่าส่วนของเจ้าของเนี่ยลดลง มันก็เลยไปคือเข้าใจว่าหนี้สินอยู่เท่าเดิมแต่ว่าส่วนของเจ้าของอ่ะโดนปรับให้ลดลงจากมาตรฐานบัญชีมันก็เลยทำให้ตัวของหนี้สินต่อทุนเพิ่มขึ้นนะครับทั้งที่หนี้สินเนี่ยไม่ได้มีการขยับอะไรเพิ่มเติมอย่างมีนัยสำคัญเลย นะครับอันนี้ก็เลยทำให้เขาก็รายงานออกมาว่าโครงสร้างต้นทุนประมาณนี้เนี่ย บวกกับสถานภาพทางการเงินกับการดำเนินงานที่แข็งแกร่งก็คือดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่เป็นโรงไฟฟ้าที่ Market Cap ตอนนี้ใหญ่ที่สุดในตลาดนะครับถือหุ้นโรงไฟฟ้าหลายที่มากทั้งในไทยในเวียดนามในเยอรมนีแล้วก็มีน่าจะ ในภูมิภาค อาเซียนเนี่ยน่าจะมีอีกนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าลาวหรือที่ไหนสักที่นึงครับทีนี้ครับก็ ทำให้บริษัทเนี่ยเขาก็ให้ความเชื่อมั่นว่าเขายังมีความสามารถในการกู้ยืมเพิ่มได้อีกเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต นะครับสองเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ทำให้ราคาหุ้นจากที่มึนๆลงไปหา31กลับขึ้นมานะครับปิดที่ บริเวณ3เกือบ32บาท50ตังค์ได้ครับในวันจันทร์ก็คือลงไปวันเดียวแล้วก็กลับขึ้นมาเลย นะครับทีนี้สิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับจากการลงไปแล้วขึ้นมาเนี่ยก็คือวอลุ่มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนมากแล้วก็บวกต่อเนื่องนะจนกระทั่งตอนนี้ที่เรา พูดถึงคือเราอัดพอดแคสต์นี้ก็คือวันพุธที่21เมษายนนะครับตอนนี้เราก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับตลาดเนี่ย พักอยู่นะครับราคา GULF หยุดที่35บาท25สตางค์ซึ่ง วอลุ่มเยอะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นได้ดีมากถ้าเกิดว่าทะลุ35บาท25สตางค์ได้นะแต่ว่า ในมุมเนี้ยถ้าเอาในมุมของราคาต้องบอกว่า ระยะสั้นนะถ้าใครที่มีกำไรอยู่แล้วไม่ว่าจะเล่นเป็นตัวหุ้นหรือว่า block trade หรือ Single Stock Future ถ้ามีกำไรอยู่พยายามปิดสักประมาณ 40-50% ก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ถึงแนวต้านสำคัญของเขาแล้วอาจจะมีการเทขายลงมาบ้างเราก็อาจจะขายไปสักส่วนหนึ่งตามเขาไปก่อนแล้วก็ยก stop ขึ้นมาจากเดิมอยู่ที่32ขึ้นมาตรง34แบบนี้ก็ทำได้นะครับผมอันนี้คือราคาในระยะสั้นนะส่วนในระยะยาวอ่ะอันนี้ไฮไลท์และมันเป็นมุมมองว่าเรามองยังไงนะ คือ ในระยะยาวต้องบอกว่าการทำ Tender Offer ในหุ้นทั้ง INTUCH และ Advance ตรงเนี้ยสำหรับ GULF แล้วเนี่ยระยะยาวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะอะไรหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ครับ เทคโนโลยี 5G เนี่ย กำลังมานะครับแล้วก็คาดว่า ในช่วง 2-3 ปีจากนี้ครับเราจะได้เห็นพัฒนาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยี 5G แต่ตอนนี้คืออาจจะยังเงียบๆอยู่อาจจะด้วยหลายๆอย่างนะ มันมีหลายๆอย่างที่เข้ามาประกอบครับแล้วก็พื้นที่ให้บริการ 5G ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ครอบคลุมทั่วประเทศซึ่งถ้าเกิดว่าครอบคลุมทั่วประเทศแน่นอนว่าความต้องการใช้มันต้องมาแน่นอนนะครับมาแน่นอนแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เทคโนโลยีอ่ะมันจะมีการเติบโตหลายๆส่วนเนาะมันมีทั้งส่วนของ คือ 5G มันจะลิงก์กับเรื่องของ Data Center นะครับ Data Center ก็คือเรื่องของการระบบการสำรองข้อมูลต่างๆนานาเช่นถ้าสมมุติว่าผมใช้ อย่างบ้านผมเนี่ยใช้ iPhone iPad Apple TV เครื่อง Mac 4 เครื่องใช่ไหมครับ เวลาที่เราจะเข้าถึงข้อมูลในแต่ละเครื่องเนี่ยเราก็ต้องใช้ Apple ID เดียวกันเนาะเพราะว่ามันจะใช้ผ่านระบบคลาวด์เดียวกันนะครับจะสำรองข้อมูลจะ backup ต่างๆนานาเนี่ยมันก็ต้องใช้เขาเรียกว่า ระบบอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วค่อนข้างสูงนะไม่ใช่ค่อนข้างสูงคือต้องสูงมากเพื่อให้มันเกิดความเร็วขึ้นอย่างเช่นผมจะ backup iPhone ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเกือบ10นาทีเลยถ้าเกิดว่าข้อมูลใหญ่มากแต่ตอนนี้ด้วยความที่ตอนใช้ 4G เนี่ยมันก็ปรับ ขึ้นมานะจาก10เหลือ5นะครับถ้าเกิดว่าเป็น 5G มันอาจจะเหลือแค่1นาทีแบบมันจะเร็วกว่าเดิมแบบเยอะเลย1นาทีเนี่ยคือต่อให้ข้อมูลยังเท่าเดิมนะเมื่อก่อนข้อมูลแบบ28กิก32กิกเนี่ยใช้เวลาประมาณ10นาทีในการ backup ตอนนี้ลดเหลือ5นาทีในอนาคตถ้าเกิด 5G เข้ามาอาจจะลดเหลือ1นาทีหรือว่า2นาทีเท่านั้นเองนี่คือข้อดีของ 5G เนาะแล้วก็มันจะไปดันให้เกิดความต้องการใช้ในอนาคตได้ซึ่งไอตัวเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ Data Center ระบบ Cloud เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องพึ่งพา อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับตรงนี้แหละที่จะทำให้ InTouch กับ Advance เนี่ยยังคงรักษา สถานภาพ ทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินงานหรือการเงินหรือว่าส่วนแบ่ง Market Share คือตอนนี้ Advance อะ Market Share อันดับหนึ่งนะครับผมในเรื่องของเครือข่าย ที่เป็นอินเทอร์เน็ตโทษครับโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่ง อีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือว่า InTouch กับ Advance เป็นหุ้นที่ให้ปันผลสูงมาก ในตรงนี้เองเนี่ยผมมองว่า GULF เขาคงมองว่า GULF น่าจะมีมุมมองว่า ปันผลจากตรงเนี้ย คุ้มทุนกับที่เขาลงไปทั้งหมดบวกกับการเติบโตเนี่ยน่าจะทำให้ราคาหุ้นของ InTouch กับ Advance เนี่ย มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับผมตรงนี้เองก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ดันให้ GULF เนี่ย น่าจะเติบโตได้ในระยะยาวอีกนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องพวกนี้เรียบร้อยหมดเนี่ยก็จะทำให้ GULF เนี่ยมีกิจการทั้งในส่วนของโรงไฟฟ้าแล้วก็กิจการในส่วนของการสื่อสาร นะครับซึ่งโหต้องบอกว่าแข็งแกร่ง นะครับดังนั้นในระยะยาวถ้าเกิด เรื่องพวกนี้ผ่านไปด้วยดีทั้งหมดนะครับการเข้าซื้อ INTUCH Advance ผ่านไปด้วยดีผมแนะนำซื้อนะ แนะนำแบบทยอยซื้อเรื่อยๆอย่างตอนนี้ก็อาจจะทยอยซื้อ เล็กๆน้อยๆก่อนแต่ถ้าเกิดว่าดีลทั้งหมดผ่านด้วยดี ค่อยๆซื้อใน มูลค่าเงินที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเพื่อให้สอดคล้องไปกับการเติบโตของบริษัททั้ง Advance InTouch แล้วก็ GULF นะครับผมโอ้โหอันนี้พูดอาจจะยาวเป็นพิเศษนะยังไงก็อาจจะต้องพิจารณาแล้วก็กรองข้อมูลนิดนึงเพราะว่าเรื่องพวกนี้ด้วยความที่ข่าวมันเพิ่งออกมาแล้วก็มันยาวมากๆคือผมกว่าจะสรุปได้ประมาณนี้มันก็ยาวพอสมควรเลยนะครับยังไงต้องขออภัยกับเรื่องของเวลาที่มันนานขึ้นด้วย จริงๆเรื่องราวของ GULF ก็มีประมาณนี้เนาะระยะสั้นแนะนำขายทำอะไรบางส่วนก่อนส่วนระยะยาวมองว่าสะสมซื้อไปได้เรื่อยๆอ่ะอันนี้คือสรุปแล้วว่ากลยุทธ์เรามองยังไงนะครับส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนึงแล้วก็ต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทุกรายการของเราเลยไม่ว่าจะเป็น Market Wake Up นะครับเกาะขอบกระดาน TFEX อ้าวเกือบลืมรายการพี่จุ้ยแล้วนะครับแล้วก็ Go Insight ของพี่ฮั่นนะครับแล้วก็เป็น CF Podcast จากทางผมนะครับณัฐวศินนะครับก็ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดว่าชอบนะครับแล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วย Classic Ausiris นะครับผมก็ Facebook ก็ชื่อเดียวกันเลย Classic Ausiris นะครับยังไงก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราจะเตรียมข้อมูลมาให้คุณอย่างเต็มที่ นะครับก็ขอขอบคุณและก็กล่าวคำสวัสดีครับ